เกมนี้เขาทำมาดีนะฮะชี้เกมดีจัดเกมดี ไปเกมเฉยเลยคืออะไรดิ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ยคืออะไรดิ
เอ้าโง่ตั้งนาน โอ้
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Abyssal Co-op Obby เป็นเกมนรกที่รอคุณอยู่คุณสามารถไปถึงจุดสูงสุดและค้นพบความลับของโลกใบนี้ได้หรือไม่ คือตัวเกมของเขาก็ยังมีการอัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆนะ เท่าที่ผมดูอะรวมทั้งเราจะสามารถที่จะเก็บ badge จากเกมนี้ได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นเราจะช้าอยู่ใยอะมันก็ต้องลุยแล้วปะไปเดโอ้ยผมลืมบอกนะมันต้องลืมปิดแชทอีกแล้วนะผมอ่ะ คือค่อนข้างที่จะฮานะครับว่าผู้เล่นส่วนมากที่กำลังเล่นอยู่เนี่ยเขามีความคิดเห็นอย่างไรซึ่งผมไม่สามารถที่จะเอาออกอากาศได้จริงๆนะครับผมต้องขออภัยท่านผู้ชมนะที่นี้ด้วยนะขอบอกนะครับว่าเกมนี้เขาทำมาดีนะฮะมีเนื้อเรื่องอะไรด้วย ถ้าใครที่อ่านออกนี่ก็คือเป็นเรื่องที่ดีเลยนะสำหรับเกมนี้ส่วนตัวผมเนี่ยผมอยากกด skip มากเลยมันมีปุ่ม skip ไหมเพื่อนๆถ้ามีฝากบอกผมในคอมเมนต์ด้วยนะครับทุกคนส่วนเสียงเพลงในเกมผมก็ต้องปิดเช่นกันนะครับเอาละเรามาอยู่ที่หน้า interface ไหนดูซิมีอะไรบ้างสำหรับตัวเกมนี้ คือที่หน้าเริ่มต้นของเกมเนี่ยเราก็จะมีร้านค้าเนาะแล้วก็ร้านอะไรเนี่ย Dry Store เปลี่ยนสีเหรอ แล้วก็ Abyssal Energy Exchange นี่น่าจะเป็นแลกเปลี่ยนอะไรสักอย่าง ส่วนตัวผมเนี่ยเล่นหลายๆเกมเนี่ยผมชอบวิ่งเข้าหา Market ก่อนเลยขั้นแรกนะครับท่านผู้ชมเราจะได้รู้ว่าเราจะอัปเกรดและเติบโตไปอย่างไรได้บ้างนะครับเราไปดูข้างในกันว่ามีอะไร โอ้ยอะไรวะล่ะปีกครับท่านผู้ชมฮัลโหลปีกบินได้ป่ะไหนลองสิที่เรากดปุ่ม E ซื้อไปเนี่ยมันใช้ศูนย์ Abyssal Energy นะทุกคน เออของฟรีมีในโลกว่ะแสดงว่าแต่ละไอเทมจะต้องมีความสามารถอะไรของมันอยู่นะคุณน่าอะไรอ่ะเฮ้ยโอ้โหเริ่มคิดตังค์เราแล้วว่ะ Abyssal Energy คืออะไรมันคือแต้มตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะบอกนะมันหายังไงนะก่อนอื่นเรามีของฟรีก็ต้องกดให้หมดก่อนป่ะในกระเป๋ามันมีรูปเครื่องหมายตกใจด้วยอ๋อไอเทมที่เรามีเนี่ยมันจะอยู่ข้างในกระเป๋าที่เรากดเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมแปลกๆนะปีกมันดูไม่เหมือนปีกนะนี่คืออะไรอะ Unlock วี ไอ พี Room อย่างนั้นเหรอมันใช้แต้ม Echo แฮะเอาละเราก็ควรจะออกจากร้านค้าที่นี่แล้วควรจะไปทำอย่างอื่นบ้างนะเออประตูข้างหน้าวาร์ปนี่คืออะไรสีฟ้า Enter the Hell of Loyalty คือแล้วเรามาโผล่ที่นี่นะครับที่นี่มันคือที่ไหนอะท่านผู้ชมนี่มันคือแท่นอะไรให้เรากดอะ Active Teleport Point อย่างนั้นเหรอคือผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรผมก็ยังไม่กดก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมกลัวผมจะวาร์ปไปไหนอีกผมขอสำรวจก่อนเราเจอประตูอีกแล้วประตูสีแดงว่ะท่านผู้ชมผมจำไม่ผิดอะอีกฝั่งนึงก็จะเป็นสีฟ้านะที่ผมเห็นตอนแรกอะข้างหน้ามีแท่นด้วยนะเป็นรูปปลาวาฬอะมันคืออะไรนี่เออไม่รู้ว่าเข้าไปก่อนแล้วกัน เอาเฮ้ย what ไปเกมเฉยเลยคืออะไรดิแล้วมาโผล่ที่ไหนอะท่านผู้ชม <laughs> นี่คืออะไรอะมันให้ทำอะไรเนี่ยงงไปหมดแล้วแล้วดูตัวละครผมสิอ๋อปีนได้ด้วยโอ้ดูตัวละคร น่ารักมากเลย อันนี้คืออะไรอ่ะโอ้ยคืออะไรนี่วาเดเวว่ะ ปะวาน ไม่ขึ้นก่อนขึ้นก่อนไม่ได้ไม่ได้อย่าลงน้ำ อันนี้มันทำอะไรได้เนี่ยไอทง item เลยไม่ไม่ไม่มีเลยเหรอวิเพื่อนก็ยังยืนงงอยู่เลยอะดูแล้วผมอยู่ที่สูงก่อน เอองงงงไปหมดนี่อะไรมันมาแล้วโอ้แล้วดูท่าวานพุ่ง <laughs> อย่างหลอนหล่นลงมาเลยนะ โอ้โอ้โอ้ยวุ่นวายไปหมดแล้วปล่อยกูไป แล้วทำยังไงเนี่ยต้องกลับที่เรือเหรอไปขึ้นโอ้โอ้ โอ้ เฮ้ยมี item ด้านล่างด้วยแหละทุกคนคือเพื่อนเมื่อกี้ก็หล่นเหมือนกันนะดูเลือดดิโอ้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 วานชนนะอุ้ยกด item อะไรอ่ะโอ้โหพุ่งไปเลยว่ะท่านผู้ชม item เมื่อกี้ที่เราวิ่งไปเก็บไปมันจะอยู่ในช่องสล็อตนะแม้มันก็จะอยู่ในช่องที่หนึ่งช่องที่สองอะไรอย่างเงี้ยตัวละครกูตดแตกแล้วเนี่ยตอนเนี้ยตดไม่หยุดเลยเรือก็ไม่มีแล้วแล้วกูจะอยู่ยังไงเนี่ยตอนเนี้ยคือผมคิดไม่ออกแล้วจริงๆเฮ้ยเวลาด้านบนนี่คือเวลาที่เราต้องเอาชีวิตรอดใช่ไหม โอ้ยวานนี่ก็ไม่นิ่งเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยสภาพเออ เฮ้ย กลับเถอะ เรากลับมาที่เกม Abyssal Co-op Obby ต่อนะคือเราเนี่ยก็ลอยออกทะเลไปไกลแล้วจริงๆอ่ะ โอ้ยมีคนเล่นด้วยว่ะ เออความรู้สึกเหงาหน่อยนี่อะไรนี่เวลาที่เราอยู่ใกล้กับคนอื่นเราจะมีพลังเพิ่มมากขึ้นอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยโอ้โหไม่เพื่อนโดดเร็วงั้นอ่ะ อ๋ออธิบายเสร็จปุ๊บมันโชว์ของเลยว่ะ ดูจากทางมันก็ยังง่ายๆอยู่นะ ลูกบอลกลมๆสีฟ้าที่เราเก็บเมื่อกี้เห็นไหม มันเพิ่มแต้ม Abyssal Energy Point ให้กับเราเว้ย เอาละเรารู้วิธีการเก็บแต้มแล้วต่อไปเราก็มาเผชิญกับความลำบากกันต่อ เอ้ยเดี๋ยวนะ มันจะต้องเป็นแท่นวาร์ปหรือจุด save อะไรสักอย่างแน่ๆแต่ที่แน่ๆคือเพื่อนรีบจัดโอเคเราไปของเราต่อโดดฮึบ เอาเฮ้ย มีคนไปเริ่มใหม่ว่ะ ปุ่ม E นี่คืออะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเออเฮ้ยทำอะไรได้อ่ะอ๋อปุ่ม E ทำให้เราย้อนเวลากลับไปได้เว้ยชี้เกมดีจัดเฮ้ยนี่เราก็มาไกลแล้วเราอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยอะไรอะเล่นตั้งนานเพิ่งยี่สิบสามเมตรคือเกมขาวๆนั่นก็คือแต้ม Echo Echo เปรียบเสมือนเลเวลของเรานะดูจากมุมขวาได้เอาแล้วแล้วเราก็ไปกันต่อโอ้โหนี่เราเล่นวิ่งมาห้าสิบห้าเมตรแล้วนะ ไม่จบอีกเหรอเกมนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงไหนกันแล้วเนี่ยเรามาเจอแท่นวาร์ปนี่อีกแล้วสรุปมันคืออะไรอะ มีเครื่องหมายตกใจทางด้านขวา เอ้าเราสามารถเลือกที่จะ teleport ไปที่ไหนก็ได้เหรอไหนขอลองหน่อยสิ เอาท่านผู้ชม เราสามารถเลือกที่จะ teleport ไปที่ไหนก็ได้อะ
คือผมไม่รู้มันคืออะไร ผมก็ยังไม่กดก่อนแล้วกันนะ
คือเราก็สามารถ warp กลับไปที่เดิมได้ใช่ปะ เอ้าโง่ตั้งนานโอ้ เราสามารถที่จะ warp ไป warp มาได้ว่ะผ่านแท่นสีเหลืองอะเกมดี กระป๋องสีใช้ตั้งหนึ่งร้อยแต้มเนี่ย ไหนลองสิ อ้อสีเหลืองเปลืองปัญญาว่ะ
เอ้าโง่ตั้งนานโอ้
เอาละหลังจากที่ผมเดินเล่นมาสักพักหนึ่งอะนะ เราก็เจอผู้ช่วยทั้งสามตัวของเรา สีเขียว สีฟ้า สีแดงอะ ไหนบอกทีทำอะไรได้บ้าง แลดูแกมีความสุขนะ สีเขียวแปลกๆนะ อ๋อแต่ละตัวมันก็จะมีความสามารถพิเศษของมันนะท่านผู้ชม จะให้เลือกฟรีด้วยพบ Purchase for ศูนย์ เอ อี point ว่ะ ฉันเลือกแกสีฟ้ามาห้า ไม่พูดดีกว่านะ ไม่เสี่ยงดีกว่า โอเค หลังจากผมเล่นมาหลายชั่วโมงแล้วนะ คือ map มันค่อนข้างกว้างอะ่ะ ใครเป็นสายสำรวจ map อย่างเงี้ยก็จะรู้ว่ามันมีร้านขายของลับอยู่เว้ย ของลับในที่นี้คือพวกชุดแต่งกายสีปีก หน้ากาก และอื่นๆ
อย่าไปคิดลึกไอ้พวกคนบาป
อย่างตอนนี้ก็มีปีกมาขายเนี่ย จริงๆมันมีความสามารถพิเศษของมันด้วยนะ ถ้าเราอ่าน ที่พูดเลยนะว่าเป็น map obby ที่กว้างมากจริงๆอะ่ะ ไหนเราลองมาเช็คดีกว่าว่าเราไปถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้โห ดูดิมันกว้างเกิน นี่ยังไปถึงด่านสามอีกเหรอ ถามจริง สรุปก็คือเกม Abyssal Co-op Obby ก็เล่นเพลินๆได้อยู่นะ เกมดี อืม ก็ดี ก็ถ้าผมไม่หลอนเข้าวาร์ปไปผิด map อะนะ เอาแหละ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า